สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ นะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า MHz นะคะซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีและก็สวทสุพรรณบุรีค่ะควบคุมการผลิตรายการโดยนายอเนกอิสระทะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะวันนี้เล็กซี่ทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะก็เจอเจอกันเป็นประจำตามวันแล้วก็เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่อยากจะมาเจอเจอกันแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญทีเดียวนะคะที่จะทำให้ ในส่วนของการสร้างความยั่งยืนในชุมชนในท้องถิ่นเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่า ในทุกภาวะที่เกิดขึ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งก็จะเป็นโอกาสให้กับเราได้มีการคิดสิ่งใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมได้นะคะอย่างในช่วงที่ผ่านมาค่ะเราเจอเจอกับช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะก็ทำให้ในส่วนของสถานประกอบการต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะปรับปรุงสถานที่ของเรานะคะรองรับในส่วนของ การที่จะเปิดตัวใหม่ในการที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากทางด้านของท่านทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัยค่ะโฆษกกรรมาธิการ การท่องเที่ยววุฒิสภานะคะจะมาพูดคุยในส่วนของแนวทางการท่องเที่ยวที่ใช้หลัก SMILE จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยนะคะตอนนี้คุณหมอหน่อยอยู่ในสายด้วยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ
วันนี้กลับมาเจอกันในรายการ
เที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ ค่ะคุณหมอคะครับ
เที่ยวสุพรรณบุรีสี่จุดศูนย์
ค่ะ
โอ้โหวันนี้แล้วบรรยากาศแบบนี้มันน่าเที่ยวไหมครับเนี่ย
น่าเที่ยวค่ะ
อากาศดีๆนี่
โอ้โห
บางคนบอกอากาศดีๆแบบนี้เหรอน่านอน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้นี่ถ้าท่านออกไปไหนตอนนี้เนี่ยนะครับท่านจะไปเห็นความสดใสของบ้านเมือง
ค่ะ
จะไปเห็นอากาศดีๆไปเห็นบรรยากาศของต้นไม้สีเขียวเห็นบรรยากาศของภูเขาบางที่ที่มีน้ำมีแอ่งน้ำมีทะเลสาบโอ้ยน้ำมันไหลปลิ้วขนาดผมอยู่ติดแม่น้ำท่าจีนนี่ผมยังหลงไหลใฝ่ฝันกับมันโอ้โหอยากให้มันเป็นบรรยากาศแบบนี้ทั้งปี
ค่ะ
นะอยากให้เป็นอย่างนี้ทั้งปีเลยแล้วแม่ถ้าอากาศสักประมาณ
อืม
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเนาะ ก็ถือว่าเราจะเป็นโชคดีมากแต่ว่าอย่างว่าแหละมันก็ต้องมีเย็นมีร้อนมีหนาว
ค่ะ
มีอุ่นมีอะไรก็ว่าไปมันเป็นบรรยากาศที่มันเป็นของจริงเราก็จำเป็นต้องยอมรับ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นในบรรยากาศของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเราคงจำเป็นที่จะต้องเชิญชวน พี่น้องชาวสุพรรณบุรีครับมาช่วยกันนะครับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านเราผมเองก็กำลังจะเตรียมทำรายการนะคุณเล็ก
ค่ะ ค่ะราย
นะครับ
รายการอะไรเอ่ย
เป็นคลิป สั้นๆเล็กๆเป็นสื่อออนไลน์นิดนึง แล้วก็จะมีลักษณะเหมือนกับเที่ยวสุพรรณแสนเพลิน
อื
อ่า
ม
เราจะเรียกเป็นซีรีส์ซีรีส์เที่ยวสุพรรณแสนเพลิน
ค่ะ
อ่าอาจจะเริ่มต้นด้วย ยินดีต้อนรับสู่เมืองสุพรรณหรืออะไรเงี้ยชาวสุพรรณยินดีต้อนรับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ่อต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบกิจการ ที่โดยเป็นการท่องเที่ยวโดยตรงร้านอาหารโรงแรมขายของที่ระลึกขายขนมขายอะไรต่าง ตอนนี้คุณเล็กทั่วโลกนะครับทุกอาชีพเนี่ยแม้กระทั่งการเงินการทองเขาก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวหมดละ
ค่ะ อืม
จริงไหม
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องของการแพทย์สุขภาพก็ไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหมดละ
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องของการจัดอีเวนต์การจัดประชุมสัมมนาก็ไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหมดแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นการท่องเที่ยวคือการเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเราก็ได้รับการ พักผ่อนหย่อนใจได้มีโอกาสรีแลกซ์ได้มีการ ผ่อนผ่อนคลายและที่สำคัญบรรยากาศของการเจรจาธุรกิจบรรยากาศของการทำงานส่วนหนึ่งหลังจากงานเสร็จแล้วเราก็มีโอกาสพักผ่อนเล็กน้อยเราก็ได้เที่ยวต่อให้
ค่ะ
เป็นพนักงานส่งของไปโน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีจังหวะเป็นวินาทีเป็นนาทีหรือเป็นสิบนาทีเป็นครึ่งชั่วโมง ท่านก็จะต้องอยู่ในโมเมนต์ของการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันแหละถึงแม้ว่าท่านจะต้องรีบทำงานของท่านให้เสร็จในเรื่องของการขนส่งถ้าเป็นพนักงานขนส่ง
อืม
งั้น การท่องเที่ยวแทรกอยู่ในทุกอนูทุกลมหายใจของคนทุกคนทั่วโลกนะครับ
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งคนที่บอกว่าไม่ไปไหนละอยู่บ้านแถวเนี้ยสมมุติว่าถ้าท่านยังทำบุญทำทานอยู่ท่านยังทำอะไรต่อมีอะไรอยู่ท่านก็ยังต้องไปวัดท่านก็ยังต้องเดินทางเรียกว่าการเดินทางจะใกล้จะไกลนะครับเดี๋ยวไปหาเพื่อนไปเยี่ยมญาติก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ อืม
ไปเที่ยวบ้านเพื่อน
อืม
ไปเที่ยวเยี่ยมญาติทุกอย่างเที่ยวหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้น ไม่แปลกอะไรที่รัฐบาลทั่วโลกให้ความสนใจกับนโยบายของการท่องเที่ยว
ค่ะ
และแน่นอนที่สุด ลงมาถึงระดับจังหวัดของเราท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ลงมาถึงระดับอำเภอท่านนายอำเภอนะครับ
ค่ะ
ล้วนแล้วแต่แต่ละท่านที่จะต้องเกียร์ภารกิจของตัวเองใส่มาในเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
ทุกกิจกรรมก็จะเชิญชวนให้เกิดการท่องเที่ยวทั้งหมดดังนั้นผมต้องถามไปถึงว่าท่านผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนหรืออะไรและที่สำคัญก็คือ ท่านผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ผมก็เชื่อว่าท่านผู้บริหารท้องถิ่นจำนวนไม่น้อยหรอกให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัด ระดับตำบล ระดับเทศบาล ล้วนแต่พยายามที่จะแสวงหาว่าถ้ามีโอกาสจะจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของตัวเองได้แน่นอนที่สุด
อืม
ก็จะทำให้ ผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเองนั้นมีรายได้ดีถูกไหมครับ มีสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขมีการจัดการมีการทำมาหากินที่ดี ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะฝากครับคุณเล็กครับ
ค่ะ
ในสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ ในตอนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาร่วมมือกันในการทำให้เที่ยวสุพรรณแสนเพลิน หรือว่าเรามาทำให้เมืองสุพรรณบุรีนั้นยินดีต้อนรับทุกคนเลย
ค่ะ
พี่น้องทั้งหลายที่มาจาก ทางในประเทศจังหวัดอื่นๆ แล้วก็มาจากต่างประเทศด้วยนะครับ
อืมค่ะ
เออแต่ถ้าพูดกับคนฝรั่งนี่เขาคงคงไม่รู้หรอกเราว่าเราพูดเหนือหรือเราไม่พูดเหนือไม่มีปัญหานะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
<laughs> งั้น
ค่ะอืม
ตอนนี้ก็จะฝากครับคุณเล็กครับ
ค่ะ
เราจะฝากคำด้วยคำว่ารอยยิ้มหรือว่า smile ผมจะเอาตัวคำว่า
อืม อืม
smile หรือ S M I L E เนี่ย
อืม
มาเป็นคำสำคัญที่จะทำให้ทุกท่านได้มาช่วยกันทำให้เมืองสุพรรณของเราเป็นเมืองน่าเที่ยว
อืม ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าตัว S เนี่ยเริ่มต้นด้วยความปลอดภัยครับ
อืม
S คือ safety ครับคุณเล็ก
ค่ะค่ะ
S คือสุขภาพอนามัยครับ
ค่ะ
S คือความเสี่ยงนะครับ ทุกอย่างถ้าเกิดจัดการได้ดีนะครับ เราก็จะบ่งชี้ว่าเออนะเดินทางไปไหนมาไหนอยู่ในจังหวัดสุพรรณ
อืม
รถเสียก็มีคนมาช่วยนะครับโอ้โหนี่
ค่ะค่ะ
มันก็เป็นอาชีพของคนที่เป็นช่าง เป็นอาชีพของคนที่เป็น จิตอาสาไม่ใช่อาชีพนะครับ ท่านทำจิตอาสาท่านพยายามจะสอดสายหาใครเดือดร้อนใครมีปัญหา
ค่ะ
ก็ไปช่วยเขาดูแลเขาก็จะลดภาวะความไม่ safety ลงไป
ค่ะ
ก็ช่วยเหลือเขาได้
อืม ค่ะ
ด้านสุขอนามัยอื่นๆการ ป้องกันการติดเชื้อการโน่นนี่นั่น safety ทางนั้นตัว S ตัวแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองครับคุณเล็กครับ
ค่ะ
เป็นตัว M ตัว M เนี่ยเราจะพูดถึงกำลังคนของเราเป็นยังไง
อื
man power ของเราเป็นยังไง
ม ค่ะ
นะครับดังนั้นผมยังต้องบอกว่า man power ของคนในสุพรรณบุรีก็คือคนสุพรรณบุรีของเรากันนี่เองแหละ
อืม
เราจะช่วยกันทำยังไง ที่จะทำให้เราทุกคนนั้นมีความรู้มีความเข้าใจ มีการพัฒนานะครับ
อืม
เรามีสถาบันการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย อย่างน้อยก็อาชีวะละ
ค่ะ
สารพัดช่างละหรือว่าการเกษตรก็มีเขาก็พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวและที่สำคัญมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วิทยาเขตสุพรรณบุรีตรงบางปะมาเรานี่ก็กำลังจะเปิดหลักสูตรการท่องเที่ยวและการโรงแรมรวมทั้งมีเรื่องของหลักสูตรการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพและวัฒนธรรมและวิถีชีวิตนะครับผมอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกแต่ว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ในโรงเรียนเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในในโรงเรียนระดับอาชีพพอลงไปโรงเรียนระดับมัธยมระดับประถมเขาก็ทำฝึกมัคคุเทศก์น้อยนะครับเป็นเด็กๆอย่างตลาดสามชุกนะครับเราก็มีเด็กๆนักเรียนโรงเรียนสามชุกรัตนโภคารามแล้วก็ฝึกไปโอ้โหพอเด็กขึ้นเขาก็จะจำภาพจำของตัวเองบางคนไปนั่งเล่นดนตรีโน่นนี่นะล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องทรัพยากรมนุษย์หรือ manpower ทั้งสิ้นเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามครับก็คือเป็นเรื่องของ intention หรือเป็นเรื่องของความสนใจใส่ใจและความตั้งใจนะครับคือพูดถึงทางใจทั้งหมดเลยล่ะความปรารถนาดี
ค่ะ อืม
inspire ก็ได้ intention ก็ได้
อืม
คือมีตัว I หลายตัวที่บ่งชี้ถึงความน่าสนใจว่าเราต้องเอาจริงเอาจังจากสองตัวแรกไม่ว่าจะเป็น safety manpower
ค่ะ
และตัว I เนี่ยที่เราก็จะลงมาให้ความสนใจใส่ใจด้วยกันถ้าเราใส่ใจและเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ตัวที่สี่ครับเล็ก
ค่ะ
ตัว L ตัว L คือ locality local local แปลว่าท้องถิ่นเราบอก locality ของสุพรรณบุรีเนี่ยรอบๆสุพรรณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่างทองสิงห์บุรีนะฮะนครปฐมบางทีเขาก็มีคนพูดเหนือแต่เขาก็ไม่สามารถจะแสดงความเป็น
อืม
locality ให้เหมือนสุพรรณได้เพราะว่าสุพรรณมีความโดดเด่นมาตั้งแต่ในสมัยโบราณใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้ชัดเจนมากความเป็น locality ของเรามีเรื่องราวมากมายที่เล่าขานกันได้ไม่จบงั้นก็ต้องถามว่าท่านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ท่านหมู่บ้านท่านอยู่ในตำบลนี้อยู่ในอำเภอนี้ท่านมีเรื่องเล่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นท้องถิ่นของท่านเองนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ขอให้ท่านเอาเรื่องเล่าเหล่านั้นมานำเสนอเพราะเรื่องเล่าของท่านก็ไม่เหมือนกันบางปลาม้าก็ไม่เหมือนสองพี่น้องสองพี่น้องก็ไม่เหมือนด่านช้างด่านช้างก็ไม่เหมือนเดิมบางนางบวช
อืม ค่ะ
เดิมบางนางบวชก็ไม่เหมือนดอนเจดีย์อันเนี้ยความเป็นท้องถิ่นของตัวเองมีเสน่ห์ถ้าเราหยิบความเป็นท้องถิ่นเป็นเรื่องเล่านั่นนะขึ้นมาเล่าให้ผู้อื่นได้ฟัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องสุดท้ายครับตัว E ครับก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ค่ะ
environment ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็คือการดูแลนะครับการเอาใจใส่ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องของ green เรื่อง บี ซี จี นี่ใช่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
Bio นะฮะ Circular และก็ Green เนี่ยมันอยู่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเพราะเราจะต้องคำนึงถึงความมีชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิตการไปท่องเที่ยวเราช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมได้ก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างมันสามารถที่จะรองรับการใช้ชีวิตของมนุษย์ซึ่งจะมีการปลดปล่อยของเสียของใช้อะไรต่ออะไรทุกวี่ทุกวันเห็นไหมครับ
อืม
ทั้งหมดนะครับเลยครับ
ค่ะ
S M I L E ล้วนแล้วแต่มีตัวที่เป็นคำสำคัญที่เราจะมาช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีของเราจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ
เรามาช่วยกันนะรณรงค์ของเที่ยวสุพรรณ แสนเพลิน เที่ยวสุพรรณแสนเพลินคุณเล็กเอาไหม
<laughs> ค่ะ ก็ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิตินะคะคุณหมอคะยิ่งยิ่งสุพรรณบุรีของเราเนี่ยเอ่อถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะเป็นเป็นเมืองที่เอ่ออยู่ใกล้กรุงเทพจริงๆแล้วยังมีสิ่งดีๆอีกเยอะเลยเพียงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีการเจียระไน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แล้วส่วนส่วนส่วน
ถูกต้อง
ส่วนสำคัญเนี่ยสุพรรณบุรีเนี่ยชุมชนแต่ละชุมชนมีความเข้มแข็งมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ในการขับเคลื่อน
ตรงนั้นแหละครับ
เชื่อว่าจะจะต่อยอดได้ดีทีเดียวนะคะคุณหมอคะ
ถูกต้องเลยครับขอเพียงแต่ว่ามั่นใจแล้วก็นำเสนอนะครับแล้วก็แขกเรือคนแขกไปใครมาปีปีของการท่องเที่ยวในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้เป็นผู้ประกอบการก็ดีท่านเป็นผู้บริหารท้องถิ่นอย่าไปหวังการท่องเที่ยวแบบลักษณะมากันเป็นก้อนๆใหญ่ๆเป็นคันรถใหญ่ๆเราดูแลกระทั่งแม้กระทั่งครอบครัว
อืม
สองสาม ท่านพาคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณพ่อคุณแม่มาด้วยอะไรทำนองนี้นะครับจะเป็นการท่องเที่ยวกลุ่มเล็กมากขึ้น
ค่ะ อืม
ถ้าเราดูแลดีเขาก็จะบอกกันปากต่อปากนะครับ
อืม
ต้องย้ำนะครับทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีการท่องเที่ยวหลักษณะเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยที่น้อยลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะว่าปีนี้เราคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเป็นสองเท่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ประมาณ สิบล้านคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าจะเป็นสองเท่าก็คือยี่สิบล้านคนหรืออาจจะโชคดีมากกว่านั้น
อืม
นะครับเล็ก
ค่ะ
แต่ว่า ย้ำนะครับก่อน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเรามีนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนครับ
อืม
เรายังไปไม่ถึงเดิมแต่ว่าไม่ต้องห่วงต่อให้เป็น ยี่สิบ ล้านคนในยุทธศาสตร์ชาติในฉบับที่ สิบสาม นี้นะครับเราเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวที่สร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
ช้าลงแต่ได้รายได้เพิ่มขึ้น
อืม
ช้าลงมีความสุขมากขึ้นช้าลงมีคุณภาพมากขึ้นตรงนี้แหละครับท่านสามารถเอา S M I L E และรวมทั้งรอยยิ้มของคนสุพรรณ สำเนียงเสียงเนอร์ของคนสุพรรณ ความปลอดภัยการมีพนักงานมีผู้คนที่มีพละกำลังมีความตั้งใจนะครับ
อืม ค่ะ
มีความเป็นท้องถิ่นแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมมาช่วยกันสร้างบรรยากาศของการท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยให้มีความเจริญก้าวหน้ามาร่วมกันทำครับและมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผมไปในรายการสื่อออนไลน์เพื่อชุมชนที่ผมจะนำเสนอไปเป็นตอนๆไม่เกินตอนละห้านาทีนะครับเราก็จะได้เดี๋ยวไปเจอกันบน
ค่ะ อื ม
YouTube ก็มีไปเจอกันในสื่อ Facebook ก็มีนะครับเราก็จะเล่าและพูดคุยเรื่องราวต่างๆไปเรื่อยๆส่วนปัญหาที่มันเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขที่รัฐบาลต้องช่วยดูแลหรืออะไรก็สามารถรับออกมาคุยถ้าตราบเท่าที่ยังอยู่ในภาวะของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่นะครับก็สามารถที่จะพอที่จะนำเอาปัญหาเหล่านี้มาถ่ายทอดพูดคุยให้กับรัฐบาลเพื่อนำไปแก้ไขส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ฝากความระลึกและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เลยครับ
ค่ะค่ะยังไงทางรายการต้องกราบขอบพระคุณจริงๆอยากอยากเพิ่มเวลาอีกแต่ว่าคุณหมอติดภารกิจนะคะ
ใช่ครับ ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ฟังคะนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ นะคะแต่อยากจะฝากเพิ่มเติมอีกนิดนะคะว่าในส่วนของสุพรรณบุรีของเราเองนะคะช่วงนี้เราก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะที่จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะซึ่งขอย้ำนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีการงดการจัดงานเรื่องต่างๆแต่ว่าต้องคุมเข้มในส่วนของมาตรการนั่นก็คือเรื่องของการสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะแล้วสิ่งสำคัญที่ตามมาก็คือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการเดินทางต้องมีความสุขนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นเฝ้าระวังเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า ในโดยเฉพาะในกลุ่มของ หกศูนย์แปด เนี่ยอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสนะคะช่วยกันฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยเพราะว่าส่วนนี้คือส่วนที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากมายทีเดียวนะคะอย่างน้อยๆค่ะเราจะได้มีการป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนในครอบครัวของเรานะคะรวมทั้งเรื่องของการที่จะช่วยกันดูแลคนในครอบครัวของเรานะคะให้ผ่านวิกฤตในเรื่องของโควิด สิบเก้า ไปได้ ในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะแล้วก็อยากจะฝากย้ำนะคะว่าในส่วนของการท่องเที่ยวไปเดินทางในแต่ละพื้นที่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่อยากจะฝากไว้อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการที่เราทุกคนนะคะจะต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะคะการใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนเนี่ยนะคะเราทุกคนทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจซึ่งกันและกันนะคะและก็สำหรับสุพรรณบุรีของเรานะคะร่วมนับถอยหลังในช่วงของการเตรียมการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เขาดาวสุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสาม ที่ทุกคนรอคอยด้วยนะคะที่สวนเฉลิมภัทรราชินีเราก็จะจัดงานเขาดาวสุพรรณบุรี Happy Together สองพันยี่สิบสาม นะคะโดยจังหวัดสุพรรณบุรีและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะรวมด้วยหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรีที่สวนเฉลิมภัทรราชินีนะคะภายในงานเราก็จะพบกับการแสดงเอฟเฟกต์เทคนิคพิเศษเหนือหอคอยนะคะทั้งไพโรเทคนิคระดับโลกหนึ่งเดียวในประเทศไทยการย้อมไฟหอคอยที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองสุพรรณบุรีของเราด้วยนะคะแล้วก็มีการจัดสวนแสงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างยิ่งใหญ่ตระการตาพลาดไม่ได้นะคะกับจุดถ่ายภาพที่สวยสดงดงามพร้อมรับของรางวัลมากมายนะคะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะยี่สิบเก้า ก็จะเป็นการแสดงของเยาวชนชาวสุพรรณบุรีค่ะสามสิบ พบกับศิลปินไลอันกาญจนบัณฑิตแก้มวิชญานีสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะพบกับเดอะพาเลตแล้วก็หญิงลีศรีจุมพลแล้วก็น้องกันนภัทรนะคะก็อย่าพลาดละกันค่ะช่วยส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวสุพรรณบุรีของเรานะคะวันนี้ช่วงของรายการเที่ยวสุพรรณบุรี สี่จุดศูนย์ หมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะจะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า